มึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ย
กูก็แต่งตัวธรรมดานี่แหละ
อะไรน่ะ
แล้วที่มึงถืออะไรอ่ะ
ตะกรุดฝาบาท
เอามาทำอะไร
เอามาป้องกันตัว
นี่
ป้องกันอะไรของมึง
อ้าวหายเจ้าบ่าวงานที่แล้วตายคาที่
นี่ พูดจาไร้สาระไม่เป็นมงคลไปจัดที่จัดทางให้ดีเลย เออแล้วนี่พ่อใหญ่เรียบร้อยดีนะลูกนะและนี่วรพิษมันหายไปไหนเนี่ยป้าบอกให้ช่วยป้ารับแขกหายเงียบไปเลยนี่ขี้เกียจจริงๆเลยนี่ แล้วโต๊ะจีนดูเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เฮ้ย วรพิษ
จ้า
ไม่ดูตามมาตาเรือวะ
ค่ะ
เป็นไรเนี่ยตัวเนื้อสั่นมาเชียว
เป็นอะไรวรพิษ
ไม่เป็นไรค่ะ
ป้าให้ไปดูแพรวพันธุ์เรียบร้อยดีแล้วใช่ไหม
แล้วค่ะ
มาลูก ไปไป
เอ้ย
คุณแม่กินข้าวกินอะไรบ้างยังครับเนี่ย
เรียบร้อยแล้วลูก
จะกลัวอะไรเรากูก็กลัวเหมือนกันมึงอย่าโวยวาย เดินมาให้ตรง
คุณหญิง ตกใจแรงมาก
ใจหายหมด
สวัสดีค่ะคุณหญิงแม้ถ้าคุณหญิงไม่มาอีฉันนี่เสียใจแย่เลยค่ะ
ไม่มาได้ยังไงล่ะคะ
อุ้ยคุณหญิงไม่เปลี่ยนคอลเลกชันใหม่แล้วค่ะชุด อีฉันยังไปตัดชุดใหม่เลยนะคะ
คุณหญิงคะ ถ้าคุณหญิงน่ะจะจัดงานแต่งเดือนละ2 งานเนี่ยรบกวนเอาคอลเลกชันเก่าไปก่อนนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณหญิงคะ
ค่ะคุณหญิง
นี่นะคะ
ขอบคุณค่ะคุณหญิงมาเรียเชิญที่เดิมเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ยังอยู่นะไปเร็วๆขันหมากหลวงมาแล้ว
อ้าวคุณหญิง
ถวายบังคมเพคะพระองค์
เจริญสุขเรียบร้อยดีใช่ไหม
เชิญเสด็จเพคะเรียบร้อยดี
เราไม่โยกเลยนะ
แม่ไม่ได้เจอกันนานหรอก
โจจ้าโจจ้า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 
เอ้า
จ้าโจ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 
ขอบใจมากนะ
ไอ้นั่นยังเดาไม่เป็น
นี่ไอ้หนูนี่ปากซิดเชียวลูกเอ้ย
นี่พี่แกจะพาข้ามาอีกทำไมเนี่ย
ไม่
คดีเก่ายังเคลียร์ไม่จบเลยภาพยังติดตาอยู่เลยฉันอยากกลับบ้าน
แล้วมึงคิดว่ากูอยากมาหรือไง ไอ้ใสในใส นะ มีงานอะไรก็เชิญแต่กูเชิญแต่กูเนี่ย แล้วกูดันเป็นเพื่อนแกคนเดียว กูไม่มางานเจ้ากูหัวขาดสิวะ
คุณพี่
อ่ะสวัสดีคุณหญิง
สวัสดีค่ะคุณพี่
เป็นไงเรื่องราวไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวคนร้ายอยู่ค่ะ ถ้าได้เรื่องยังไงจะรีบบอกคุณพี่เลยนะคะ
อย่าให้มันนานมากแล้วกัน
ขอบคุณ
ทุกคนโปรดทราบปัจจุบันนี้ พระนุชาเทพมณฑล เสด็จมาถึงแล้ว
ทุกคนอยู่ในความสงบด้วย องค์ราชบุตรเสด็จแล้ว
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ขอบใจทุกคนมาก ที่มาร่วมต้อนรับเราในวันนี้ด้วยบุญญาบารมีของเรา
ยังไงอะ
แม้กระทั่งสุนัขยังหอนต้อนรับ <laughs> ขอบใจมากนะ
บอกว่า
ถวายบังคมเพคะสง่างามมาก
เจริญสุขคุณหญิงปลา
งานวันนี้ถูกใจพระองค์ท่านไหมเพคะ
งานดูใหญ่โตมโหฬาร รู้สึกว่าบรรยากาศคึกคืนซะเหลือเกินเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคุณหญิงปลา เริ่มพิธีขึ้นได้เลยนะ
เพคะ
ไอ้สัน
ไปลูกเพล
ครับพี่
มึงเห็นไหมกูไหมวะ
เห็นอะไรอ่ะ ไหน อ๋อเห็นนี่
ข้างๆพระองค์เหรอ
เออเห็น
จริงนะ
จริงนี่ไงข้างๆพระองค์ก็เจ้าสาวไง ออกจะน่ารัก
แค่นั้นจริง
แค่นี้ไง อะไรจะลอกแรกอะไรแต่วะ
ไอ้เสือ
อะไรพี่
มึงเห็นไหมกูไหม
เอาเห็นสิฉันไม่ได้ตาบอด จริง
ไม่โกหกกูนะ
ไม่โกหก แขกเหรื่อมากันเพียบเลยพี่ มีแต่คนใหญ่คนโตทั้งนั้นน่าดีใจแทนเจ้าสาว เป็นอะไรของเขาอะ
ไอ้สิง นี่ มึงเห็นไหมนะ ฮะ
อะไรพี่
มึงเห็นไหม
โอ้
ฮะ
เต็มเต็มเลย
เห็นไหมกูใช่ไหม
สักอย่าติ้ง
โอ้โห เงียบกริบเลยเนาะ ทีหลังไม่ต้องแล้ว
ครับ
นี่คุณหญิงขา พี่ว่า
อะไรคะ
งานนี้ต้องมีคนตาย
คุณพี่พูดจาไม่เป็นมงคลเลยค่ะ
เชื่อพี่สิ
นี่อ้าวเริ่มพิธีได้แล้ว ยาวเอ้ย
เชิญ
มโหรีบรรเลงเลยจ้ะ
ท่านเป็น
อ้าวมา
องค์ประธาน
อ่ะน้องพี่
เสด็จพี่
ว่ายังไง
ขยับขวาหน่อย
อ่ะ
บังกล้อง
โอ้โห จะแต่งงานอยู่แล้วยังมาเล่นอีกเนี่ย
พอดีสื่อเข้ามาจากไร่ขิงเลย
พี่ขอให้เจ้าได้มีความสุขมากๆแล้วก็คงรักกันไปนานๆนะน้อง ดีใจด้วย
ขยับซ้ายหน่อยเดี๋ยวเพจแบงค์สอนไม่เห็น
เทพมณฑล
คุณพี่คะ
อ่ะ
เรียนเชิญเลยค่ะ
คนต่อไป
คุณหญิงขา
อะไรคะ
ขออนุญาตสักงานหนึ่งได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะคุณพี่เร็วๆค่ะ
ทานส้มตำมาแล้วปวดท้องหนักมากเลยครับ
อั้นไว้ก่อนค่ะคุณพี่
มีผู้สายโยก็ได้ไหมครับ
ไม่ได้
งานแต่งค่ะ
จริงๆเหรอ
รถน้ำสังจะไปขี้รถมือเจ้าบ่าว
กลับมาทานอภัยพุทธเจ้าค่ะ
เชิญ
ไปแล้ว
เป็นอะไรเนี่ย
จะหนีไปไหนเนี่ย
ขอให้มีความสุขมากนะลูกนะขอให้บาบาอายุมั่นขวัญยืนนะโอ้อีหนูนี่ได้คนดีเป็นคู่ครองนะลูก
<laughs> รู้ได้ไงว่าเราน่ะคนดี
ก็ผีคุ้ม
คุณพี่มานี่ค่ะโอ้ยพูดอะไรก็ไม่รู้ ขอประทานอภัยนะเพคะ ขอให้พระองค์มีความสุขมากๆหม่อมฉันฝากหลานสาวให้เพลวพันธุ์ด้วยนะเพคะ
ไม่ต้องห่วงคุณหญิงปลา
มาเลยครับ
แพรวเอ
เหมาะส้มนะคู่นี้เหมาะ
ย โชคดีแล้วนะลูกเป็นบุญของแพรวแล้วนะป้าขอให้แพรวมีความสุขมากๆแล้วก็มีหลานให้ป้าไวๆนะลูกนะ จริงจริงๆเลยอ่ะส่งก่อนนะเดี๋ยวมาช่วย
เฮ้ย ผีกระสุนสู่ร่าง
ไปดิ
ทุกคน ทุกคนอยู่ในความสงบ นั่งลงนั่งลง
แพรพันธุ์เป็นอะไรไหม แพรพันธุ์
คุณประทน
ไอสัตว์แม่นซะด้วย
โอ้โห สร้างความตกใจกับทุกคน
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
ทำยังไงเนี่ย ตายตายตาย